สวัสดีครับ พบกับผมออฟวลิศวันนี้ผมก็จะมาพูดเรื่องของกำไลที่ทำจากหนังของปลากระเบนครับ ต้องบอกก่อนว่ากำไลรุ่นนี้ชื่อกำไลรุ่นทรัพย์อนันต์ ทำจากสายของปลากระเบน แล้วก็จะบอกว่าวันที่ หก มิถุนาที่ผ่านมาผมได้มีโอกาสไปเสก ที่หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ มีพิธีพุทธาภิเษกร่วมกับกำไลราหูดวงเศรษฐีโภคทรัพย์และท้าวเวสดวงเศรษฐีโภคทรัพย์ต้องบอกก่อนว่ากำไลเนี่ยนะครับผมเราเอามาทำเป็นกำไลแล้วก็เป็นน่าจะมีไม่กี่แบรนด์ที่เอาหนังของปลากระเบนมาทำเป็นกำไลแล้วมีการพุทธาภิเษกมีการปลุกเสกโดยพระเกจิเขามีความเชื่อว่าหนังของปลากระเบนเนี่ยแค่ไม่ได้เสกก็มีความขลังความศักดิ์สิทธิ์ในตัวอยู่แล้วแต่อันเนี้ยเราเอามาพุทธาภิเษกแล้วก็มาเสกโดยหลวงพ่อพัดแห่งวัดห้วยด้วนที่จังหวัดนครสวรรค์อีกด้วยเพื่อเพิ่มความขลังให้กับคนที่เอาไปใช้คนที่ได้บูชาไปเราทำทั้งหมดสามสีสีดำสีแดงสีน้ำเงินซึ่งการออกแบบเนี่ยเราคิดว่าสามารถใช้เป็นเครื่องประดับอาจารย์หลายๆท่านได้แนะนำว่าให้เราใช้ราหูแล้วก็ให้ใช้สายของปลากระเบนก็คือเรียกว่าปลาราหูโดยปลาราหูเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของเสริมดวงหนุนดวงแล้วก็ช่วยในเรื่องของโชคลาภเป็นเมตตามหาเสน่ห์ได้อีกด้วยบางท่านเนี่ยอาจจะไม่ชอบใหญ่ๆบางท่านผู้หญิงข้อมือเล็กๆก็อยากจะใส่ที่เรียบๆซึ่งตัวเนี้ยกำไลทรัพย์อนันต์เนี่ยพุทธาภิเษกพิธีเดียวกับราหูดวงเศรษฐีโภคทรัพย์แล้วก็ท้าวเวสดวงเศรษฐีโภคทรัพย์แล้วก็มีให้เราเลือกสามสีแล้วก็จะมีตัวคั่นๆอย่างเงี้ยครับก็จะมีสามสีเช่นกันแล้วก็จะมีสีพิงโกเราสามารถเอามา mix เอามาเลือกใส่ได้อาจจะเป็นสีแดงและคั่นพิงโกหรือสีแดงคั่นสีทองได้หมดอันนี้สีแดงอ่าอันนี้เป็นอันนี้เป็นสีดำตัวคั่นจะมีสีทองสีพิงโกแล้วก็สีดำซาตินมีทั้งหมดสามสีเหมือนกันครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับท่านไหนที่สนใจกำไล ทำจากหนังปลากระเบนรุ่นทรัพย์อนันต์ถ้าเกิดสนใจยังไงติดต่อได้ที่ร้านวริศเก้าเก้าครับผมครับขอบคุณครับ